สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ครับมีพาพี่น้องมา เบิ่งทงไห่ทงหน้าพี่น้องบ่ได้ไปสวนมาหน้า มื้อดีมาท่วมกับจังหวะ เกี่ยวเขาพอดีพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ รถเกี่ยวเขานะพี่น้อง กำลังมาไกลแล้วขออนุญาตกลับกล้องด้วยพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศสดๆ อืม อืม ฝุ่นหลายพี่น้อง พิกัดตอนนี้กันนะอยู่จังหวัดอุทัยธานีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อำเภอทับทัน บ้านเพชรกาฬสินธุ์พี่น้อง ทับทันอุทัยธานี โอ้เนี่ยพี่น้อง มาจังหวะโอกาสดีมาก น้องสาวเกี่ยวเขาพอดีพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศการทำนาสมัยนี้เนาะสบาย ก็คือสมัยตะกี้ สมัยตะกี้ต้องใส่คนเกี่ยว เมื่อนี้เทคโนโลยีเข้ามานี่ หน้า สิบไร่ยี่สิบไร่นี่เกี่ยวข้าวเดียวพี่น้อง คน รถดูด สูดแล้วก็เทเต็มขมั่มแล้วก็เททีเดียวพี่น้องบรรยากาศเป็นเท เนี่ย มีไซโลเทลงเลยบ่ต้องไปบ่ต้องใส่คนยาก อืมค่ายพี่น้อง ค่ายมันค่าย ฝุ่นเขา ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อบุญบาทบุญบาท อืม ขวัญใจชาวนา คือรถเพิ่นนะพี่น้อง คือทีมงานเพิ่น หน้าอยู่นี่ก็ประมาณสัก อันนี้กี่ไร่อ่ะ กี่ไร่
สามครับ
สิบสาม ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ กี่ชั่วโมงเสร็จ
จับไม่ได้
แต่วันนี้เสร็จอยู่แล้วใช่ไหม
เล่นอีกครั้งเดียวมาแล้ว
อ๋อเหรออ๋อไม่ถึงชั่วโมงมั่งนะ อันนี้ว่า สิบห้าที่สิบเอ็ดโมง อ๋อเหรอแป๊บเดียว สิบสามไร่ไม่ถึงชั่วโมง โอ้แป๊บเดียว ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ หลายวัน กว่าจะใช้คนเกี่ยวกว่าจะ นวดกว่าจะสีนะอันนี้สบายเลย นะ พอรถเกี่ยว เสร็จเรียบร้อยก็เก็บเม็ดข้าวไว้ตรง ที่ไอ้กระบะข้างบนนะครับพอเต็มเสร็จแล้วก็ รถก็จะมาถ่าย ใส่รถหกล้อคันที่จอดรออยู่นะครับไม่ต้องใช้แรงงานคนเลย ใช้แรงงานเดียวคือคนขับ กับคนคุม กระบะข้างบนว่าเต็มหรือยัง สองคน สิบสามไร่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง นะครับ นี่ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ การทำนาของพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีเนาะ ท่านสมัยจะเลื่อนขึ้นพี่น้องเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เร็วรวดเร็วขึ้น แต่ของหน้าก็บ่ได้มาเบิ่งดอกแต่ของหน้าจะใส่บุ๊ ให้รถมาเกี่ยวอย่างเดียว หาล่อ ล่อ เอาเข้าไปขายอย่างเดียว สบายเห็นหน้าแต่ก็ลงทุนหลายพี่น้อง ประหยัดเวลาแต่ก็บ่ประหยัดเงินเนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลายอย่างทั้งค่าไถค่า อ่าว่างค่าพันเข่าค่าปุ๋ย สุดท้ายก็ต้องมามีค่าเกี่ยวอีกพี่น้อง อยู่นี่มันก็สิเกี่ยวไร่ละเจ็ดร้อยบาท ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ สิบสามไร่ ใช้เวลาประมาณ บ่เกินชั่วโมงเพิ่นว่า นะ เนี่ย โชคดีพี่น้องมื้อนี้ครับ มาธุระ มางานบุญ มาช่วงกระจังหวะน้องสาวหยุดเขาพอดีก็ได้ได้เก็บภาพบรรยากาศ การเกี่ยวข้าวของชาวไร่ชาวนา ทางภาคกลาง จังหวัดอุทัยธานีเฮานะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับ วันอาทิตย์พอดีพอดีวันหยุด มื้ออื่นก็หยุดเฉยๆมื้อนึงพี่น้อง วันอาทิตย์ โอกาสดีก็ มาพ้อ ทีมงานเกี่ยวข้าวพอดี เบิดแล้วพี่น้องเบิดกระบะข้างบนอยู่ รถคันบางไงนั้นมีทีมงานสองคนนะพี่น้องผู้หนึ่งขับกระบะ ไอ้ผู้หนึ่งขับเกี่ยวผู้หนึ่ง ขาขับหกล้อ เอาเข่าไปส่งสาร ตอนนี้ก็เคลียร์เข่า ในกระบะเรียบร้อยนะพี่น้อง ขณะที่เป็นกระบวนการเกี่ยวต่อ เข้าประจำที่ เอาเก็บพี่น้องนะโอ้ยสุดยอดเลยเทคโนโลยีสมัยนี้ว่าธรรมดา ปั๊บ นะ เรียบร้อยพร้อมเดิน ออกเดินทางได้ ไปแล้วพี่น้อง โอ้หัวคนก็บ่ธรรมดาเนาะ เฮ็ดเร็วเฮ็ดไว แต่ก็ใส่ทุนหลายพี่น้อง มันใส่แห้งก้นกะ อันเฮ็ดเองใส่เวลาโดน เมื่อเมื่อเวลามันเร่งด่วนพี่น้อง เปียกหลาย ยางน้ำก้นรถพี่น้อง เสียงดังได้เด้อ รถก็แล่นเร็วเติบอยู่เด้นี่ ที่หน้าเพิ่นว่าพ่อพ่อชั่วโมงสิบสามไร่พ่อพ่อชั่วโมงว่าซั่น อืม ข้าวเดียวพี่น้องให้หนึ่งข้าวเดียว นี่แหละพี่น้องบรรยากาศตรงในตรงหน้า เออ มีน้องสา ปลา ธรรมชาติพี่น้องไม่ได้เลี้ยง ปุ่นเขาเจ้าปลูกบักพุน้องสาวขยันแห้ง น้ำคางสาปลูกบักทั่ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง ข้างบักทั่ว ปลูกกระหล่ำ ขี้เคี้ยพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นขายตำหูพร้อม เพิ่นต้องไปซื้อเขาหลายอย่างแนวใดบ่มีก็ซื้อแนวใดมีก็ปลูกได้ก็ปลูกเอา นะครับบรรยากาศ โอ้อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกกันตัวนี่ปลูกผักกันจองว่าซั่นน้ำคือบ่มี ปลูกผักกันจองไว้ขายน้ำบ่มีพี่น้อง อืม ผักกันจอง กำลังออกดอก อืม ปลูกก็ได้ขายพี่น้องปลูกหยังก็ได้ขายเพราะว่าซุมื้อนี่มันเป็นมือเป็นสมัย เงิน จากหยังก็ได้ซื้อกินหาเงินมาซื้อกินพี่น้องซุมื้อนี่ นี่มันขี้เคียเพิ่นโอ้ยอยู่นำข้างนี้พี่น้องอือ อือข้างปังสาพี่น้องปลูกที่ไว้เด้ เอามาเก็บ พูดนะ ว่ามันหญ้าเด้อพี่น้องนี่บักขี้เคีย เอ้ยคนเนาะ ขยันก็บ่อึดอยู่อึดกินไปว่านะ น้องสาวนี่ก็น้ำสิมุมแรงอยู่พี่น้องพุ่นทั่ว นี่ อืมขี้เกียจสุกไหมพุ่นน่ะ โอ้ยคือบ่มาเก็บไปใส่ตำหุงแน่เนี่ย แสดงว่าเก็บบ่ บ่บาดบ่ไหวแล้วมั้งนี่ นี่พี่น้องบักทั่ว อืมถั่วฝักยาว โอ้ยกินหวาน อือ หวานพี่น้อง ก็หวาน อืม อืม ถั่วดกพี่น้อง เก็บไปแล้วก็หลายชุดเลยมั้งเนี่ย เนื้ออาจจะไม่ไปปลายเพราะว่าเนื้อมันแบบ บ่สมบูรณ์เท่าไหร่ รุ่นแรกๆอาจจะ เก็บไปหลายแล้ว อืม อืมมามันใสๆพี่น้องนะ บุ้งไหม อืม อืมหวานพี่น้องเพื่อหวาน ตำคือสิแซ่บ ขยันแท้หลังเอ้ย ผู้แท้สาผู้สาเนี่ยบ่ให้ปล่อยให้ว่าง ผู้บังทั่ว เนี่ยขาย กินพร้อมขายพร้อม ท่านมาก็ได้ขายเลยพี่น้องกินพร้อมแล้วไว้ดอกหลายพุ่นนะ ตำขายพร้อมลูกสาวหลานสาวขายตำบักหุ่งบักทั่ว ขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว นั่นก็ส่งแม่ค้าอืมบักทั่วมาพี่น้อง หวานหวานเงิน นะ ตัวบ่มียาเด้แม่งยังจอได้ บ่ได้ฉีดยา อืมนี่หน่วยนี่ไหม อืม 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 รูปๆกินเลยพี่น้อง ถั่วเฮาปลูกเอง อืม หวาน กำที่จับ วืดบาดบาดเด้พี่น้องเด้อ ยางห่มโอ้ยยางล่อง ไอ้คู่สายางร่ม อืม นะครับบรรยากาศแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนา สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง สิบสามไร่บ่มันหน่อยเนาะ เบิ่งสิมคือหลายหลาย ถามแล้วว่าสิบสามไร่ว่าซั่น อืม หน้าตรงนี้เป็นหน้าหอมพี่น้องหน้าคล้ายๆกับทางน้ำเนาะมันเป็นหนอง อันเฮ็ดยาม หน้าฝนก็บ่ค่อยได้ผลผลิต ส่วนมากน้ำสิท่วมแต่ก็เสี่ยงเฮ็ดเอาบางเทื่อบางปีก็ได้ส่วนมากสิเสียซุปี ก็เลยต้องมาเฮ็ดหน้าแล้งพี่น้อง เฮ็ดหน้าแล้ง รู้สึกว่าเฮ็ดไปสองเทื่อนี้รอบที่สอง น้ำมันพอก็เลยต้อง น้ำในสาก็มีพอได้สูบใช้เวลา มันบก เพราะว่าหน้านี้มันอาศัยฝนบ่ได้แล้วพี่น้องมันเป็นหน้าแล้ง ต้องอาศัยสูบน้ำอย่างเดียว อาศัยความ ขยันเอาใจใส่ดูแล ต้องมาเบิ่งมันเบิ่งน้ำเบิ่งใน อื ดินก็ซุ่มๆอยู่เลยพี่น้อง อืมของ ของไข่อยู่ นกปากหางนกกระย่าง ขาวผมพี่น้องมาหากิน ตะกแตน หากินนกหากินเอ็น ปูกินเขียด แม่นทุ่งนาคนนั้นมันบินเต็มอยู่ ก็มาหากินมันพี่น้อง ไป ผมพยายามไปไกล นกมันบินมันหากินน้ำ หลังรถไหม เขาวานกะทีเนาะ เขาวาน เกี่ยวข้าวเดียวพี่น้องได้บ่แม่นหน่อยไร่แล้ว สิเครื่องแล้วนี่สิบสามไร่ข้าวเดียว หอมเฟี้ยงพี่น้อง บินก็ลมอยู่ตัวนี้เปปะเปปะเอง พี่น้องบรรยากาศนกกระย่าง หากินตะกแตนหากินแมงพี่น้อง รถยำแล้วก็ หาบินกินน้ำก้นรถนะ โอ้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แดดกับบ่ถือว่าแห้งพี่น้องมื้อนี้มันมี บดๆแน่หน่อยนึงเนาะ บรรยากาศสุดลูกหูลูกตาพี่น้องทุ่งนา สมัย ย้ายบ้านมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้มีแต่ป่า ซุมื้อนี่เป็นทุ่งเป็นนาเป็นทุ่งเป็นทาเบิดเป็นไร่นากันเบิดพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศ นกก็แล่นบินบินรถแล่นนกก็บินนำก้น โฉบลงเพื่อมี นกเอ้ยเพื่อมีหนูมีแมลงครับ สุดยอดพี่น้องเทคโนโลยีเนาะภูมิปัญญาของคนเนาะ หาเฮ็ดให้คนสำบาย หาแนวให้คนสำบาย โอ้ โหนี่คันหนึ่งไกลๆพี่น้องคนละหน้า อาจจะเป็นรถทีมงานทีมงานเดียวกันนะมาสองคันคันหนึ่งลงหน้าหนึ่งคันหนึ่งลงหน้าหนึ่ง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย พูดเพราะมันไกลๆโอ้นี่คันหนึ่งฉะนั้นรู้สึกสิสามคันพี่น้องมาเมื่อนี้ แถวนี้มันเป็นหน้าคุมพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดนาฝนธรรมดานี่เฮ็ดบ่ได้ น้ำท่วม เพราะมันเป็นคล้ายๆครับเป็นหนองเป็นบึงอะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาปรับเฮ็ดช่วงหน้าแล้ง ก็เสี่ยงเอา บางทีบางปีก็ น้ำเบิดเร็วก็บ่ได้เกี่ยวก็มีพี่น้องแต่ปีนี้ก็ถือว่าโชคดี น้ำอยู่ในสระใหญ่ก็พอมี ให้ ดูดขึ้นนะพี่น้อง ดูดใส่สระเอ้ยใส่เอาใส่น้ำอยู่ ก็เลยพอได้ ผลผลิต ชาวไร่ชาวนาก็ หวังสิล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาขายข้าวขายน้ำพอได้อยู่ได้กิน สิหวังร่ำหวังรวยยากอยู่ดอก เฮ็ดนาสมัยนี้ก็ลงทุนสูง มีแต่จ้างกับจ้าง ว่าไถก็ ต้องจ้าง บ่จ้างก็ต้องค่าน้ำมัน ค่าซ่อมรถค่า บำรุงรักษารถ ต้นทุนสูง <coughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปบรรยากาศ การเกี่ยวข้าว ครับขอจบคลิปไว้กับภาพบรรยากาศรถไถรถเกี่ยวข้าว ครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ